เด้อ
เอาไป ไปไปหนึ่งสองสาม
หนึ่ง สองสาม หยุดเก่งอีกคนเล็กขึ้นรถ หนึ่ง หยุดหยุด โอ๊บโอ๊บ โอ้ โอ้ ใกล้แล้ว อ่าโธ่พี่น้องเนาะฝุ่น ขาแล้วตะงางตะงางอยู่บาทนี่เชิด โอ้ เชิด ยับ ฝุ่น อ่าโธ่ ยังอีกบ่ได้ไกลปันใดก็ฮอดเฮือนสาวต้าเพิ่นว่าคาแล้ว โอ้ เนาะรถอาส่ง กะโลกระเบื้อง ให้อาสาวต้าเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย คาแล้ว อ่า ฮะเนาะโอจิต ให้อาเพิ่นจับกล้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นอะไรบาดนี้สิขึ้นได้อยู่บ่ อ่า
ดีเป็นไรลุง
ฮะ โอ้เนาะ
บุตรว่าเตียนั่นเลย
ถ้าว่า ถ้าว่าเฮามาทั้งที่เนี่ยจักหน่อยได้อยู่เนาะ
เอาปกติมันมาพี่เลย
อ่า
มันมามันเตะบาทเดียว
โอ
มานี่
้
บริลุยต้มมาทางนี้ มามันแบบลงเลยมานี่
อ่า
ตั้งรักกูทันนะ เดียวนะ
สุกบ่สุกบ่ ปึ๊บ อ๋อ โอ้สวัสดีบุญ โอ้ย ไปไปเอาบักน้ำมาดึงรถไปไหน
โอ้ดึงขึ้นรถมันครับ
ดึง ดึงขึ้นมันนักกว่าท่าน
ดึงที่หลังเจ้าก็ได้แล้วตีน้ำน่ะ
เดียวเลยนะ
อ้า
ดึงวิทย์อยู่ได้เดียวนะ
นะ คือลงมาเดียวมันเตียวบาทเดียวเลย
นี่ดึงวิทย์ตรงนี้เลยมาทางไม่ก็ได้
ได้อยู่บ่
อืม
ดึงแบบดึงไว้ล้อมันขยับมาหนาที่เรา
นี่ตีนมันโลนนี่นะ เป็นได้ได แต่ว่ามันเป็นแต่ได้อยู่บ่
ว่าแล้ว
เนาะนั่นก็อ่ามันบ่แม่นโฟวินกันเนาะ เพราะน่ะ สองล้อกันพี่น้องเนาะแต่ว่าตีนามเชื่อ เอาให้เพิ่นลองมันก่อน
เอาไว้นั่นเดี๋ยว เอาโยกไป
อ่า
ไป
ไปหน้าบาทหนึ่งบ่
ไปนานะชื่อด้วย
ยัด อ๊บ
พอพอ ถอยเลย
ยับ อ๊บว้าย เอาบ่
ไป อีก ไปอีก อีก พอพอหยุดหยุด หากับไปหน่อยหนึง
หางหางหน่อยนึง
แล้ววิธีก็ได้เลยเนี่ย ฮะ
ยับใกล้แล้วใกล้แล้ว ครับ อ๋อ อะไรบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้าเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็ถือว่ามาเฮานี่บัดละง่างแล้ว จากใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยจากใดก็เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ในเด้อพี่น้องเนาะพอมีกำลังใจคลิปต่อไป
วัดจวดมาเดียวเลยเด้อ
โอน
อีกอีก
ชุกก็จะ เอา
เร่งเลยเร่งเลย
ยับ
ไปถอย
เด้อเด้อ
เอาไปไปไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หยุด
เร่งอีกคนเล็กขึ้นรถ ไป
ไป
อีกวันหนึ่งอีกวันหนึ่ง
ไปไหนวันหนึ่ง
พอพอพอ
ไหนไหน ไอ้วะ ไป ยับ โอ้ย โอ้ย อ้าว
ขึ้นนะ เบิ่งเบิ่งไงเดี๋ยวไปเอารถเอารถมา
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวให้เพิ่นดึงให้
เพิ่นว่า เพิ่นว่าสิไปเอารถมาถึงไม่ทัน
เดี๋ยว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 
ฮะ
ก็ขึ้นแล้ว
ถือว่าบ่ขึ้นแล้วเนาะนี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย ท่านฮอดครับ
ไปดิแบบบาเดียวกันเลย หยอดทะเลบาทเดียวเลย เดี๋ยวบอกมาเลย
พอบัตรเพิ่นได้ลุยกับแพลตแล้วเด้นี่
อ๋อพอยังอยู่พูดดิ ก่อนมันไฟเปิ้ลแล้วมันไหลเลย
ว่าที่ปล่อยไว้ยันหัวกะโหลนี่เพราะว่า
อ๋อ แต่ว่าโตนแห้งยำแตกกะโลบัดเนาะ
ไอ้นี่ไงจำอะไรมันนี่คือ จะไปแต่หน้าเลยลงไปรองเลยยาก
เดี๋ยวบาบุญเพิ่นยังไปเอารถมาดึงอยู่พี่น้องเอ้ย ย้อนสูงใส่ก่อน
ไอ้ทางนี้มันจะหมุน มันจะว่า
โอ้เพิ่นมีไม้เพิ่นมีเชือกดึงเรียบร้อย
ฮะ
มีเชือกดึงเรียบร้อยอยู่ใครอยู่
โอ้ยอยู่กับพ่อก็บ่เลย อ่าบ่เอา ไปช่วยไหม บ้านตีนมันไว้ยัด ตีนเขาบ่หมุนเจ้านะข้างนี่นะ มันหมุนนะ มันหมุนแต่ข้างน่ะ
ตีน ตีนข้างใดไม่ลงเลยบ่อยากมันบ่อยากจูบนะ
เออ มันบ่จะหมุนอยู่แล้วมันหมุนแต่ข้างตัวมันบิดแหละ
อ่า
บ้าน
อืม
ทีนี้ตัวนี้มันของ
ไม่เข้าใจ
ไปมันจะยกขึ้นมามันมันขึ้นมามัน เอามาใส่ไป
<laughs>
อ่าไม่เวลาเรา
ผลว่ามันแปลวลงรถขึ้นบ่ได้เลยประธาน
ไปเวลา
เรียบลงเลย
สแลบลงเลย
งานนอกได้บาทเนาะ
พักบานยัง อ่าสวัสดีเด้อทั้งนั้นเด้อโดยสวัสดี
งานนี้ทั่วระบาด
เพราะว่าทำมันได้ลงแล้วมันบ่ได้มันบ่ได้บืนในเฮาเลยเหรอ
ขนาดรถใหญ่นี่สิ
แม่
โดนตะแคง
ขนาดอ่านักเลยเนาะจำเบาแห้งเบลิมเบลิมเลย อืม
โอ้ โห รถไปรถมาละ
อืม
โอ้มาทางนี้ดูนะ เฮ้ย ได้ทำไมแล้วรถรถล็อกอ่ะ มาดูรถนักแบบ ออกมา แล้วโอ้โห แต่มาเป็นของงานงานแต่แจ็คเนาะ ที่มาที่ลำดับลำดับ
ให้ไอ้บุญนะเพิ่นไปเอารถมาดึงก่อนเนาะ
ลองลองดูให้กูเอ่อกันรถได้เสียงนี่คือเนาะโควิน
แมนอันนั้นอันนั้นใส่ตีนน้ำไม่ใช่
คือของงาน
ใส่ตีนน้ำมัน
นะครับคือแรงหลังคือหลัง อ่า นัก เอาคือพัด
โอแมนอีซูกันบ่เนี่ย
แม่นแม่น
โอ้อีซูกัน
รถนักขนาดนี้ขนาดไปได้บ่ได้เนาะ
บ่ บ่ขึ้น
ได้เนาะ
ไปหน้าเลยบัดยันมันว่ำลงมาหันนะ เนาะมันก็นักบัดแมนอยู่เหยียบเบิ่งคือแข็งอยู่แต่ว่ารถนักไปยันแบบมันม่วมลงไปเลยสินะ ช่วยสิเป็นตายไปได้อยู่บ่ไปหน้าเลยกะ
มันมันมันรถบ่ได้โลนบ่
บ่มันมันมืนซื่อๆนะ
ไปลง
ครับ ลองเบิ่งบัน นะยันเพิ่นสิมาดื้อบอลนี่กับพ่อพูดนี่ ไปหน้าบาทนึง ครับ ใส่ตีลางบ่ใส่บ่ เอาลางบ่ ไปเดิน ครับ โอ้ นักบานนักบวกโลมบานบ้า เนาะ
งานบ้านแล้ว
บอลมันขึ้นมากับสิป้านบอลนี่อีกเนาะทีหน้าเนาะ
มีส่วนบ่
ส่วนจักแล้วอันเฮือนหอน้องแวบนี่ แต่ว่าสิมีอยู่จัก
ภาพบรรยากาศ
แต่เป็นเป็นนี้
สั่งของเพิ่น สั่งของมากครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแต่ทางนั้น
เอาดึงดืบไปหน้าเลยแต่ละเนาะ รถบาบูนนี่ถ้ามันนักท้ายได้เรื่องอยู่ เห็นเห็นจมจมลงท้าย
แรกในรถมาก
ฆ่ากันบ่ อ๋อ
ฆ่ากันอะไรยัง
มาพี่มือกล้อง
ยังไม่ได้ลืมโย
มาพี่
เดี๋ยวมาดึงฆ่าก่อนเดี๋ยว
เออ
พอเราสลอยบนจมค่าได้
บ่ ยับ ยับ ยับโอ้
โอ้โหโก้บ่
โอ้แมน
โอ้แม่โก้นะ ยากขึ้นกันแล้ว ไม่ได้หรอกครับ
แล้วยังไปปัดขี้ดินถิ่มอยู่
ผมว่าดึงกับข้าน้ำกันเนาะ
พักลี
ได้น่ะรับคือ
เนาะคือคือแบบบูดึง
คือบ่ถอยหลังมานะ
เออหรือว่าทางหน้ามีนะเกาะทางหน้าจัก
เออมันมีตะกอนทางหลัง
อ่า อ๋อต้องขึ้นไปทางหลังรถแล้วบัดให้มันนัก
รถเราบัดบ่มีหม่องกล้องหลัง
อ่า
โอ้โห เกี่ยว หอมก็เกี่ยวมันไม่ได้
เฮ้
ว่าเกี่ยวไปเลย ทางเมื่อว่าได้บาท
เนาะ
เกี่ยวไม่ได้ เกี่ยวเกี่ยวพอมัดมาเลย
เติมกำลังสำหรับคนคนเนี่ย
คือคนที่บนคอยเขาเขาทำนั่นที่ครับ ต้องแล้วเลย ที่จะขาดก็ตัง
ได้บ่
สองเส้น สองเส้นนะนี่สองบ่อ๋อไม่เส้นยังไม่อยู่
เด็ดลงมาส่งก่อนบ่เนาะ
โอ้ย
เฮ้ย เด้
มาชุกรถก่อนดิ
ก่อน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 
<laughs>
ว่านะครับ
บ่ว่านี่คันนะของไอ้เสียงค่ะ
พอได้กำลังเนาะ ได้หรือบ่ ไปคนเราต้องฝึกน้ำเด้
เออ ทำบุชุกนี่บุกจะขึ้นเลย ลงบ่ได้ดอกเจ้าฮัน ตมเต็มอื้ออยู่
เอาไปเอามาจากจิล่าขั้นใดบัดนี้นะ
เนาะ จักว่าเอาไปมาสิอ่าบักดำๆอยู่ก็บกคุ้มจัก
ลองมึงลอง
เกาหัวงอก
ไปไหนนิดนึง
ไปด่างน้อยนึงคนว่าไอ้ พ่อพ่อ
จักกับพวกนี้ ที่รถจักรอะไร ทางเนาะ รถเรา
แน่ดีบาดนี้เนาะบ่จ้ะ
ลุ่มลุ่มอยู่บาดนี่ แต่ว่าต้องให้ชุกพร้อมใด เนาะ
แต่ก่อนชุกก็ได้แต่จับป้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชุกเอง
เจ้าเป็นเพลงเลยอ่าเอาเฮ็ดเปิดเอา
ข้ามาเล่นจมไปแล้ว ผมไม่ชวนมาป้าน้อง
เป็นบ้านก็น้ำเลยนะ
เดี๋ยวนี้กัน เดี๋ยวงงมาเดี๋ยวอยู่เลย นี่คือห้อง โอ้ตกนั่งเลยใช่ไหม วันตัวโอ้โห เอง เอาไปเรื่องเรื่องกินอยู่เลย
ฮะ
หมื่นเนาะ
เอ้ยหมื่นแล้วแล้วแล้วไป
เอาคุณปั๊มเฮ้ย ไป
บอกกีท่าบอกสัญญาณแล้ว
ไปบอกก็ได้หรอก
รอมาใช่
ให้สัญญาณกันหนังมาด้วย
เออ
ครับโอ้ โอ้ ยา ยา
ขึ้นก่อน
มานาก่อน มานาก่อนมานาก่อน
มานาก่อนพุ่นน่ะ
พอพอพอโอ้โหสายลุ้นแล้วเดี๋ยว
หมื่นเนาะ เอาให้เอาให้แล้วถอยตึงๆไปแน่
อย่าเด้ออย่าพลาดเด้อ
เบา ยับ โอ้โอ้โอ้
หาไม่มาหมุนไปเลยครับกินหนา
เอาให้เราตั้งรักใหม่ก่อน มามาน่ะตั้งรักใหม่
ตั้งรักไปก่อน เอาละก็ต้อง ตั้งรักไป
ไปไปไป ยับ โอ้ บ่ประมาณนะเราบ่หักไปท่านเลย เนาะ
ต้องเอาให้ตรงๆความตัวแห้งน้ำเนาะ
อืม แม่นแม่น เราได้ไรบาทเนี่ย
ครับอยู่ แล้วมีผู้นะ
อะไรบาท
อีกหน่อยนึงขึ้นแล้ว เอางาไหมนะมีเสียมนะมีเสียม
โอ้ยเนาะ โอ้โห
โอ้ ใช้อัน
เอาอะไรกันเนาะน้องโก้ หรือว่าเขาขึ้นไปง้อยหลังมันบ่ เออ
ไปโยมไปยังไปโยมรถทั้งนั้นบ่ อย่าแตกมันจะโตเลย บ่บ่ แล้ว อะไรตัว ตัว
ไปต่อบ่
ได้หรอก
วัดใจอยู่ไหมเนาะ ตามันก็จนบ่เห็นหุ่งเลย แน่เนาะ เจ็ดตามันก่อน อู้
เดี๋ยวเฮ็ดระบาดนี่เนาะ
โจ้ไปก่อนก็ได้มือกล้องเฮา ก่อนหยุดก่อนเจ้าน่ะหยุดก่อน
เย็นใจเย็น
เพิ่นสิไปหน้าแต่เจ้าน่ะหยุดก่อนหน่อยนึงให้มันตึงๆ
พอพอพอ
เฮ้ยบาดนี่ โอ้โหไฟจักหามาจับบาด เด้อ อ่าทุเนาะ มามุนในปุ้ยอยู่นี่
ไม่แล้ว ใช่กันว่าที่แล้ว นั่งอะไรเนาะ
ครับ เฮ้ย โอ้โห โอ้ โอ้ ใกล้แล้ว โอ้
ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่คอยคอยว่าเตรียม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เจาะอันอยู่หมองนั่นจะไล่จังไง
ใกล้แล้วใกล้แล้วคุณว่า
เตรียมเจาะอยู่หมองหาตีนทั้งน่ะฟังทั้งน่ะ สวัสดีได้ปะจ๊ะ แม่นเอาเตรียมเจาะทั้งน่ะ
ดูว่า สามขั้นต่อแล้วบ่
เออเอาขั้นจะมาต่ออีกไหม
โอ้มีเชือกบ่
มันต้องลากออกมาแล้วก็ห้องลากออกมาแล้วก็
เนาะ มีเสียมนี่เด้
ปีนมันก็จนหมดล่ะ
โอนมาแล้วเสียมไหมนะ
โอ้ตานุ่มก็โทษก็บ่ติด
ตัดเนาะ
เข้าไปแต่เช้าผู้เมียว่ะ
เมื่อยน้ำเอง
เอาห้าวอันรถนี่เลยนี่ เอาห้าวรถใส่เลยเนาะ
มันต้องห้องไปเรื่อยเนาะ
โอ้
บ้าน เดี๋ยวใช่มีเสียมมั้ง
เออช่วยกันเนี่ย เออเอามาบาทนี้
มันน้อยเดียว น่าจะขึ้นอยู่ดอกเพราะว่า อันนี้มันก็ขึ้นแล้วมัน เพราะมันมันค่าทั้งหน้า
แม่นสองทั้งหน้ากับทั้งหลังนะ เพราะมันเป็นร่องไปแน่นอนนึง
ตกกระแดด
ไปจอดกันนะเลย ดูรถไฟก่อน ไหน ดูมูป่ะ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเออเบิ่งเด้อ
ตกว่าทางนั้น
จะได้อยู่บาทนี้
อ่า
ยันบ่ได้อยู่
พี่น้องเลย
เบิ่ง
ทัก โทรกับฮับสมอยอยู่ น้องโมจำเห็นตานุ่มบอกละมาเด้อ เออเออบอกละมานะ
อยู่ใกล้ได้จงความบริจาคพี่น้องนะ
มา เอาเอาพี่น้องเลย อ่าช่วยๆกันเนาะ โอ้ยค่าค่าค่าแน่ดินี่ เอาเนาะพี่น้องเนาะก็ สิเอาเป็นสองคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่า นาทีเวลามันก็ยาวพอสมควรแหละพี่น้องเอ้ยจังใดก็เอาไว้พบไว้พ้อกับบ่าวต้าในคลิปต่อไปเนาะ หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถือว่าพูดแหละเนาะรถขึ้นแล้วก็จังไปต่ออีกคลิปอยู่เฮือนสาวต้าเอากระเบื้องกะโลลงไปมอบให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาถ้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย